สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ สุดพรีเมียมเปิ้ลเขาบอกเลยว่าสุดพรีเมียมนะคะ ในสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะคะ วังน้อยอำเภอวังน้อยนะคะ พระนครศรีอยุธยานะคะ ตรงนี้เป็นแปลงที่ สิบสี่ นะคะ แปลงที่ สิบสี่ นะคะเนี่ยเริ่มจากหมุดสีแดงๆนี้นะคะ แปลงที่ สิบสี่เนี่ยค่ะ สายตาต้องจับจ้องไปเลยค่ะ ตรงนี้คือถนนเมนหลักนะคะ กว้าง สิบสอง เมตรนะคะ ตรงไปยังคลับเฮาส์ค่ะ ข้างหน้าคือคลับเฮาส์นะคะ ห่างจากคลับเฮาส์แค่ สามร้อย เมตรนะคะ ตรงนี้นะนี่คือแปลงที่ สิบสี่ นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ เราเสนอการขายกันที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ข้างหลังติด lake นะคะ ข้างหลังติด lake นะคะเปิ้ลขอบอกค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ มีการปรับถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับถมแน่นปึ๊กเลยค่ะ ท่านมาสร้างบ้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงที่ สิบสี่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะโรงพยาบาลวังน้อยนะคะ แล้วก็ตลาดเมืองใหม่วังน้อยนะคะ เส้นทางการเดินทางมาที่นี่ค่ะ ง่ายมากค่ะ มาจากกรุงเทพก็แค่ สามสิบ นาที สามสิบ นาทีนะคะ ท่านจะมาทางด่วนลงมอเตอร์เวย์ก็ได้นะคะ หรือท่านจะเข้าที่คลองระพีพัฒน์ก็ได้ประมาณคลองสามคลองสี่ห่างจากนี้แค่ หกร้อย เมตรนะคะหรือว่าท่านจะมาทางพหลโยธินกมที่ ห้าสิบแปด นะคะ แปลงนี้จะมองเห็นกรีนกอล์ฟนะคะ กรีนกอล์ฟอยู่ด้านหลังค่ะนะคะคนกำลังตีกอล์ฟกันอยู่นะคะ แปลงนี้นะคะ แปลงที่ สิบสี่ นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะมีความสงบค่ะ มีความร่มรื่นนะคะ มีความสบายตาเขียวขจีค่ะ มันอยู่คนละโลกกับกรุงเทพเลยค่ะ กรุงเทพนี่จะมีแต่ความแออัดความวุ่นวายฝุ่นควันรถเยอะ แต่ที่นี่นะคะมันขอบอกค่ะนี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ สวยงามมากสงบร่มรื่นนะคะคิดดูว่าถ้าท่านชอบกีฬากอล์ฟอะค่ะแล้วท่านมามีบ้านอยู่ในสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นนะคะ ท่านจะได้รับบรรยากาศนี้ทันทีเลยนะคะ บรรยากาศที่มีแต่ความสงบร่มรื่นความสบายตาความเขียวขจีค่ะ มีบ้านอยู่ที่สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นนะคะ ตื่นเช้ามาก็มองเห็นวิวกรีนกอล์ฟเห็นวิวสนามกอล์ฟแล้วก็ได้ไปตีกอล์ฟด้วยนะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าโหเปิ้ลไม่รู้ว่าจะบรรยายว่ามันจะมีความสุขขนาดไหนนะคะ ที่นี่อากาศดีค่ะ โอโซนดีมากๆเลยค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ แบบนี้ในเมืองไม่มีแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะเนี่ยติดกับถนนคอนกรีตนะคะ กว้าง สิบสอง เมตรเลยค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาคูระบายน้ำนะคะ พร้อมคุณบอกเลยค่ะ พร้อมค่ะ แค่มีเงินนะคะมาตั้งมาสร้างบ้านได้เลยค่ะ เพราะที่ดินก็แน่นปึ๊กถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมมากค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะเนี่ยค่ะใครที่ต้องการความสงบนะคะไม่อยากไม่อยากมีความวุ่นวายเนาะความสงบอยู่บ้านมาสร้างบ้านพักผ่อนที่อยู่อาศัยหรือจะเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือท่านจะมาสร้างคฤหาสน์เวอร์วังอลังการได้หมดเลยนะคะ แปลงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ด้านหลังติด lake นะคะ แล้วก็วิวกรีนกอล์ฟนะคะ แปลงที่ สิบสี่ ค่ะ สนใจรีบทักขึ้นมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะอ่าที่ความกว้างของที่ดินแปลงที่ สิบสี่ นะคะ กว้าง ยี่สิบเก้า เมตรนะคะ ลึก เจ็ดสิบห้า เมตรนะคะ YouTube เปิ้ลนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ รีบทักขึ้นมาเลยนะคะ ท่านจะได้สิทธินั้นในการมีบ้านในความเป็นธรรมชาติความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วเขาก็มีมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยสูงมากเป็นขอบอกนะคะว่าสูงมากที่นี่ค่ะ มีการมีรปภตรวจตรานะคะ ตรงทางเข้าทั้งสองเส้นทางเลยนะคะ รีบทักขึ้นมานะคะ ท่านที่อยากมีบ้านที่มีความสงบร่มรื่นร่มเย็นมองเห็นวิวกรีนกอล์ฟติด lake นะคะ ทักขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้ไปลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ